เรื่องย่อละคร ศีรษะมาร ออนแอร์ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง 8 เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ แปด สิงหาคมนี้ ปีลันทาวิเชียรพัฒน์หรือปีไฮโซสาวและดีไซเนอร์ชุดชั้นในแบรนด์ดัง เธอเป็นสาวสังคมเจ้าเสน่ห์ แต่เธอมีความลับนั่นก็คือเธอมีพลังจิต ปีอาศัยอยู่กับพร คนใช้ผู้ซื่อสัตย์ในบ้านวิเชียรพัฒน์ตั้งแต่พ่อและแม่ของเธอเสียไปครั้งสมัยเธอยังเด็ก กระทั่งปีนี้ด็อกเตอร์ปิติอาของเธอก็กลับมาอยู่บ้านวิเชียรพัฒน์กระทันหัน พร้อมแผนการทดลองฟื้นคืนชีพคนตาย ในขณะเดียวกัน ปีได้พบกับศักดิ์การ แพทย์นิติเวชชื่อดัง และเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา พร้อมพยายามตีตัวออกห่างจากกร นักธุรกิจหนุ่มสุดฮอตที่ตามจีบเธอ ทุกอย่างเหมือนจะราบรื่น เว้นแต่ว่าเธอได้พบกับคนที่เธอเกลียดที่สุด นั่นก็คือนักข่าวผู้เป็นน้องสาวต่างแม่ของปี ชื่อแมวเหมียว ลูกสาวของสุดา เมียน้อยของพ่อเธออีกครั้ง ซึ่งเป็นต้นเหตุให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับศักดิ์การเริ่มละหองละแหง คืนหนึ่ง หลังจากปีทะเลาะกับศักดิ์การอย่างรุนแรง เธอขับรถกลับบ้านฝ่าความมืดจนเกิดอุบัติเหตุ ศีรษะของเธอหลุดออกจากร่าง แต่ด้วยพลังจิตที่แข็งกล้า ปีไม่ยอมตายจนกว่าเธอจะได้ครองรักกับศักดิ์การ เธอจึงถือศีรษะตัวเองกลับบ้าน และขอให้ด็อกเตอร์ปิติช่วยต่อหัวให้เธอ ด้วยพรสวรรค์ของปิติที่คิดค้นน้ำยาไลฟ์วันขึ้นมาเพื่อรักษาสภาพศพ และพลังจิตเหนือมนุษย์ของปีทำให้ปิติต่อหัวให้ปีได้สำเร็จ แต่ร่างกายที่กำลังจะเน่าทำให้ปิติและพรต้องหาร่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดมาต่อให้ปี และร่างที่ปีต้องการที่สุดนั่นก็คือร่างของแมวเหมียว ปีต้องกินเลือดประทังชีวิต ใช้กลอุบายหลอกล่อแมวเหมียวและหญิงสาวที่เธอต้องการร่าง ท่ามกลางความสงสัยของศักดิ์การว่าเธอจะเกี่ยวข้องกับฆาตกรต่อเนื่องฆ่าตัดหัวที่กำลังลอยนวลอยู่หรือไม่ แต่ศีรษะที่ฆาตกรต้องการมากที่สุดคือศีรษะของปี ด็อกเตอร์ปิติจะช่วยให้ปีกลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้หรือไม่ แมวเหมียวจะเอาตัวรอดจากเงื้อมือของปีได้อย่างไร และใครคือฆาตกรตัดหัวที่ทุกคนตามหาต้องติดตามชม